ทุกท่านเลยนะคะแล้วก็
นี่ให้ลองชิมก่อน
ทุกคน นี้นะคะ
เนี่ยพี่ไปนั่งอย่างนี้ อันนี้ไทยทำอะไรครับทำอะไรอยู่ครับ
ทำไข่เจียว
เอาไข่เจียว <laughs> ไหนอะไข่เจียว ผมยังไม่เห็นเลยครับ ไหนไหน
เลี้ยงแหละ
อ๋อเหรอ
ไม่ลูกไม่เมีย ไข่เจียวร้อย
ไข่เจียวเลยนะครับ ไข่เจียวเลยนะครับ ไข่เจียวอะไร
ร้อยล้าน
อ่าไข่เจียวร้อยล้าน
เริ่มโอยเลยร้อยล้าน
นี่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  ได้ เออเพิ่มไปเลย ดีดี ฮะ ดีแล้วพี่แถม
ไปเลยนะคะ มามารวมกันอยู่ที่วัดอมาตยารามกันแทบทั้งนั้นเลยนะคะ เนื่องจากว่าทุกคนต้องการมีสมาธิ
อันนี้แจกคนไปเลยสองจานเนี้ย เดี๋ยวให้ดูหลักฐาน ผลงานการทอดไข่
จานนี้สวยว่ะ
สวยไหม
ดีไหม
สวยไหมพี่แถม
จานนี้สวย
นี่ นี่ฝีมือการทอด พี่น้อยพี่น้อย
ลงเข้ามาแล้วนะคะท่าน